อย่างที่พี่โป๋เขาได้บอกแล้วว่าเจอกันหลังจากนั้นเนี่ยมีเรื่องบังเอิญอีกพี่โป๋เนี่ยเขาก็นับถือองค์พ่อจตุคามซึ่งเดียก็นับถือมากๆท่านคร่ำหวอดอยู่ในวงการพระเครื่องอยู่แล้วทุกคนไม่มีใครไม่รู้จักพี่โป๋เวลาเขาไหว้องค์พ่อหรืออะไรเนี่ยจะมีปรากฏการณ์ตลอดก็คือเซียนพระหลายหลายๆท่านเนี่ยเวลาไปปลุกเสกก็จะเชิญพี่โป๋ไปทำ
ถ้าถามถึงท่านธีรพลนพลำพานั้นในประเทศไทยเนี่ยถ้ามีของที่ถึงอันดับและเป็นอยู่ในแนวหน้าของผู้ที่สะสมพระที่ท่านสะสมไว้นั้นเท่าที่รู้นะฮะเป็นพระระดับท็อประดับสุดยอดของประเทศแต่หลายองค์ โดยเฉพาะพระหลักใหญ่ๆนะพวกพระชุดเบญจภคีพวกอะไรเงี้ยนะครับ เรียกว่าของท่านเนี่ยเราก็จะเห็นแต่ในตำนาน
ท่านเนี่ย เป็นคนที่ศรัทธาองค์พ่อมากเพราะฉะนั้นถ้าทำรูปแบบที่เกี่ยวองค์พ่อผมว่าท่านเต็มร้อยจำนวนมวลสารเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเขาเล่นพระเนี่ยเขาก็เป็นพ่อพระของวงการพระเครื่องนะนักนิยมสะสมพระเครื่องทั่วประเทศเนี่ยให้ความรักเคารพเขามากทั้งนั้นที่เขาไม่ใช่พ่อค้าพระไม่ใช่อะไรแต่เขาเป็นมือซื้อและเป็นคนที่มีความเมตตากับน้องๆชาววงการพระเครื่องไม่ว่าจะมีการทำอะไรสร้างอะไร เป็นไปในทางของการกุศลหรืออะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนเนี่ย